สวัสดีค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะอาจารย์ดูแบบไทยค่ะ ใต้คลิปมีให้เช็คสำหรับทุกๆคลิปของอาจารย์ทุกๆเพศแทนเพศเอาเอง เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะคะในหัวข้อปาฏิหาริย์รักครั้งใหม่ในปี 2568 เราจะมาดูกันหน่อยค่ะว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรเนาะตลอดทั้งปีตอนนี้ที่ดูเป็นเดือน ธันวาคมนะเดี๋ยวดูจิตดูใจคุณก่อน ตัวคุณนะคะอาจารย์ว่าคุณอยู่กับตัวเองนะ make money ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดตัวเองรักแล้วคุณก็พึ่งพาตัวเองคุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่คุณน่ะนะคะบางทีก็ยัง มีนึกถึงใครบางคนนะคะใครบางคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณแอบรักแอบชอบหรือรู้สึกดีหรือประทับใจนะคะ อยู่คนหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นคนที่เกิดปีจอนะคะหรือเป็นคนที่เกิด ราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ก็ได้คุณมีความรู้สึกว่าคนนี้ มีภาวะเป็นผู้นำและคุณก็รู้สึกถูกชะตารู้สึกสนใจรู้สึกชื่นชมชื่นชอบ แต่นอกจากนั้นแล้วนะคะตัวคุณเองไม่ค่อยไปวุ่นวายสุงสิงกับใครคุณจะเน้นในเรื่องของการทำงานทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีแต่ตัวคุณเองนะคะยิ่งคุณนิ่งคุณยิ่งมีเสน่ห์นะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้ว ใครคือรักครั้งใหม่ของคุณ คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือเป็นรักต่างวัยหรือเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลที่รักอิสระหรืออาจจะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภได้เป็นคนที่เกิดวันพฤหัสได้ หรือเป็นชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ได้นะคะคนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังเสียใจความรักมาก่อนแต่ว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ยึดมั่นในความถูกต้องในหลักศีลธรรมอันดีงามนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเป็นคนต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนักเรียนนอกสายอินเตอร์ ไม่ใช่คนที่อยู่ในพื้นที่ของคุณหรือถ้าคุณเจอกันในพื้นที่นั่นแสดงว่าเขาเป็นคนมาจากที่อื่นนะคะมาทำงานหรือมาดีลงานที่นี่คนคนนี้นะคะส่องคุณ จะได้รู้จักกันจากตรงไหนมีโอกาสได้รู้จักจากการทำบุญ จากผู้ใหญ่แนะนำจากการเรียนจากครูบาอาจารย์นำพาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา นะคะ ถ้าเจอทางสื่อโซเชียลได้ไหมมีโอกาสได้ นะคะอาจจะเป็นเพจทำบุญ หรือเพจเรียนหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นทางการวิชาการหรือสายบุญนะคะคนคนนี้ยึดมั่นในความถูกต้องแล้วโสดมานานมากแล้วนะคะโสดมานานมาก วางตัวนิ่งนะคะเป็นคนมีประสบการณ์แม้จะอายุน้อยหรือมากก็ตามแต่จะมีวุฒิความเป็นผู้ใหญ่สูงเขากลัวผิดหวังเสียใจค่ะก็เลยครองตัวเป็นโสดเป็นม่ายนะคะ หรือถ้าบางคนนะคะคุณไปเจอคนคนนี้ แล้วยังเห็นว่าเขายังมีพันธะกับคนเก่าๆจริงๆในพื้นดวงจบแล้วแต่เรื่องของความเป็นมนุษย์อาจจะแบ่งในเรื่องของผลประโยชน์เนาะทรัพย์สินอะไรยังไม่ลงตัวก็เป็นไปได้แต่ในดวงชะตาเนี่ยดวงเป็นโสดเป็นม่ายแล้วก็ ถ้าหากมีความรักจะต้องถูกต้องและ commitment เท่านั้นนะคะ การทำงานก็คงเกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกธุรกิจต่างประเทศต่างชาติ ครูบาอาจารย์ แพทย์หมอพยาบาลต่างๆ ได้นะคะ ครูบาอาจารย์อาจารย์ของอาจารย์หมอนะคะ หรือทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์ การแนะนำหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวข้องกับสายแพทย์ สายบุญ สายมูก็ได้นะคะ หรือเป็นหมอดูพ่อหมอแม่หมอ นักโหราศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิญญาณได้หมดเลย นะคะ เป็นอาชีพที่มีคุณธรรมจริยธรรมหรือยึดถือความถูกต้องสูง นะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่า คนคนนี้มีบทบาทอะไรยังไงกับคุณ ถ้าสมมติว่าเขายังเจ็บปวดความรักนะคะ โอกาสที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือว่าถ้าได้พบได้เจอกับคุณเนี่ย ในช่วงถึงเดือนมีนานะคะ เขายังเจ็บปวดอยู่ ส่วนที่จะเป็นไปได้จะเป็นช่วงพฤษภาเป็นต้นไปที่เขาแบบว่า healing ตัวเองหรือ clean ตัวเองเสร็จแล้วนะคะ โดยประมาณนะ โอ้ คนคนนี้นะคะ ดวงเป็นโสดเป็นม่ายจริงๆ และเป็นคนเด่นดังมีชื่อเสียง เป็นคนน่ารักนิสัยดีจิตใจดี มีคนเข้าหา มีคนนิยมชมชอบนะคะ ในหน้าที่การงานหรือในการเรียนหรือในสังคมตรงนั้นเนี่ย คนเข้าหาเยอะมี FC เยอะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ประหนึ่งดาราท่านหนึ่ง ประหนึ่งซุปตาหรืออินฟลูเอนเซอร์นะ แต่เขาเป็นคนเรียบง่ายค่ะ เป็นคนหน้าตาดีจิตใจดีใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ หลังจากได้ clean ตัวเอง healing ตัวเองจากความเจ็บปวดเนาะ เขาก็จะดูแลตัวเองดี แล้วก็นิ่งๆนะคะ อยู่ในหน้าที่การงานอยู่ในวงจร อยู่ใน cycle ของตัวเอง มีโอกาสเป็นชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมได้นะคะ การงานของเขาอาจจะมีการเดินทางนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเกิดในปีมะเมียหรือปีม้าได้นะคะ ปีจอปีม้าเนาะได้ แล้วก็ทีเนี้ยนะคะ ภารกิจการงานการเดินทางหรือสื่อออนไลน์จะนำมาซึ่งการรู้จักกัน อันนี้บุพเพสันนิวาสนะคะ ปาฏิหาริย์บวกบุพเพสันนิวาส ทีเนี้ยถ้าเขายัง healing ตัวเองไม่พร้อม จักรวาลจะไม่นำพาคุณกับเขา ได้เจอกันหรือได้สนิทสนมกันนะ มันจะมีช่องว่างไว้ มันจะมีแก็บไว้อยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่คนคนนี้นะคะ ดีขึ้นพฤษภามิถุนา เป็นต้นไปของปี68 คนคนนี้จะเป็นคนรักที่พร้อมที่ใช่คนใหม่ เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณมีบุญ เก่าสัมพันธ์กัน มีพรหมลิขิตเกี่ยวข้องมีด้ายแดงผูกกันไว้ คนคนนี้นะคะ เมื่อใดก็ตามที่เขาเยียวยาจิตใจได้ เมื่อได้พบได้รู้จักคุณ เขาจะแตกต่างจากคนอื่น เขาจะจำคุณได้ เขาจะจำเนื้อคู่ตัวเองได้ และเขาจะรู้แจ้งแก่ใจว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาพร้อมที่จะ มีความสุขมั่นคง หรือเป็นคนสุดท้าย หรือเป็นรักสุดท้ายของชีวิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะมีความเนื้อคู่ หรือแต่ละฝ่ายคิดดีพูดดีทำดีอย่างไรก็ตาม ก็ต้องปรับจูนอุปนิสัยนะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดูซิว่าความในใจที่คนคนนี้มีกับคุณเนี่ยนะคะ ในความเป็นคนรักใหม่ ในปีใหม่ ตัวเขาเองก่อนหน้านี้มีความกังวลใจนะคะ เนื่องจากว่ามีคนเข้ามาในชีวิตเยอะ แล้วก็หวังจะพิชิตใจกดดัน อยากชนะ อยากเป็นเจ้าของ อยากครอบครอง ซึ่งตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าเรื่องของความรักอะ มันมาบังคับกันไม่ได้ มันจะมากดดันให้รัก มาบังคับให้รักไม่ได้นะคะ เขาก็เลยอึดอัด ทีนี้เนี่ย ถ้าความในใจสำหรับคุณเขากลับมีความรู้สึกว่า เขาอะนะคะ ผ่านอะไรที่มันอึดอัดมาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าได้พบได้เจอกันน่ะ ขอเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมา ขอคบคุยทีละคน เริ่มต้นกันแบบ มีแค่กันและกันได้ไหม ไม่ประสงค์ที่เป็นตัวเลือก ไม่ประสงค์ความกดดันอึดอัด หรือเขาเองก็ไม่อยากกดดันคุณ และไม่ขอเป็นตัวเลือกของกันและกันนะคะ ขอแบบเหมือนมีความเพียร มีความพยายามในความสัมพันธ์ ค่อยๆดูกันไปดีกว่า เพราะตัวเขาเองน่ะเขาไม่สบายใจอะค่ะ ถ้าต้องมีใครสักคนหนึ่งหรือทั้งสองคนอึดอัดในความสัมพันธ์ เขาไม่อยากสูญเสียมิตรภาพอันดีไป ถ้าไม่ไหวไม่พร้อมไม่ควรรีบนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้อาจารย์ขอดูซิว่านะคะ ปาฏิหาริย์ดีๆที่เขามีให้กับคุณ ถ้าคุณลองเปิดใจหรือลองให้โอกาส ลองเป็นมิตรเป็นเพื่อน การเอื้ออาทร การดูแล การ take care การเอาใจใส่ การปกป้อง หรือชวนกันไปทำบุญ หรือ support กันในเรื่องของกำลังใจ เม็ดเงิน การเอาใจใส่ การให้ข้าวของของขวัญ อะไรก็ได้ค่ะที่มีน้ำใจต่อกันนะคะ แล้วก็การเดินทางเนาะ ไปท่องเที่ยว ไปใช้เวลาร่วมกันที่คนคนนี้อยากจะทำให้หรือตัวเขาเองมีความเชื่อในเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ เขาอยากที่จะแบบคบหากับคุณเพียงคนเดียวคือเลือกเลยอะ คือไม่ได้สะดวกจะมาคบเผื่อเลือกเผื่อคุยเผื่อเหลือเผื่อขาดไม่ใช่ คือถ้ามุ่งหน้ามาก็อยากจะมีเป้าหมายในการเป็นว่าที่สามีภรรยาเป็นคุณแฟนคุณพ่อคุณแม่ของลูกถ้าใครมีลูกติด เขามีคุณมี ทุกอย่างจะออกมาดี ทุกอย่างจะมีแต่ความเปี่ยมด้วยความเมตตานะคะ ไม่มีคอนฟ lict ใดๆ แต่สิ่งหนึ่งที่คนคนนี้รับไม่ได้ก็คือในเรื่องของความกดดัน ความอึดอัด การทะเลาะหรือมีปัญหาแล้วไม่ประนีประนอมนะคะ เขาจะไม่ชอบ และอย่างหนึ่งคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์นะคะ อยากจะเก็บเงินเก็บทองสร้างอนาคต จริงอยู่แหละ ว่าเงินน่ะมันซื้อรักแท้ไม่ได้ แต่เงินดูแลรักแท้ได้ เพราะฉะนั้นเงินยังต้องมีนะคะ และตัวเขาเองอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่อยากให้คุณต้องหวาดกลัวในความสัมพันธ์ เขาเองก็ผ่านความเจ็บปวดหวาดกลัวมาก่อน กลัวโดนหลอกค่ะ คุณเขาก็กลัวโดนหลอกทั้งสิ้นนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ใครที่เข้าหาก็มักจะเป็นผลประโยชน์บวกกับเขาเป็นคนมีชื่อเสียงเด่นดัง คนจะเข้ามาวุ่นวายนะคะ ล้ำเส้นในเรื่องของส่วนตัว อยากรู้อยากเห็นมากเกินไป ทีนี้ตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าตรงนี้เขาไม่พึงประสงค์ เขาจะไม่ทำให้คุณต้องหวาดกลัวในความสัมพันธ์ แต่เขาจะทำให้ดีที่สุด เกื้อกูลคุณให้ดีที่สุด ร่วมทางไปด้วยกันอย่างราบรื่นที่สุด ด้วยความรักความเมตตา การให้เกียรติกัน หรือตัวเขาเองอาจจะทำตัวเองให้ดูดีขึ้นนะคะ มีความ alert มีความสดใส มีความแจ่มใส มีความพร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูข้อพึงระวังหน่อยเนาะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นปาฏิหาริย์รักครั้งใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างยังควรต้องตั้งรับให้เหมาะสม คุณทั้งคู่มี passion ต่อกันนะคะ แต่ทีนี้ว่าในเรื่องของการสื่อสารอย่างที่บอกเลย การสื่อสารเกิดจากการไปส่องโซเชียลของกันและกันเมื่อมี account แล้ว ไปส่องแล้วก็เห็นว่าคนนั้นคนนี้เข้ามาวุ่นวายกับเขา หรือไปส่องแล้ว แล้วคุณมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจหรือเกินจะรับได้ เพราะตัวเขาเอง popular นะคะ หรือมีคนแบบหน้าตาน่ารักหรือคนเด่นดังเข้ามาเป็น FC คุณคนนี้เขาอยากจะบอกว่าคุณอย่าเพิ่งตัดสินใจแบบนั้น อย่าเพิ่งเห็นแวบแรกแล้วไม่คบหาไม่เปิดใจ ไม่ต้องรีบให้ใจก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าให้โอกาสกันก่อนในการพิสูจน์ในการเรียนรู้และเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไป อาจารย์ดูแล้วว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะคะ อย่าใจร้อนนะคะที่เจอกัน เพราะตัวเขาเองก็ผ่านความเจ็บปวดหรือความรักที่มันอึดอัดมา ผิดหวังมา คนคนนี้ก็ต้องการเวลาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นครึ่งปีหลังที่ความสัมพันธ์หรืออะไรมาลงตัวหรือคุณเองเข้าใจเขามากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าสิ่งดีๆเนาะที่เขาจะมีเพื่อคุณที่มากกว่านี้ที่ให้สมกับคำว่าปาฏิหาริย์คืออะไร คนคนนี้นะคะ เขามีสติมีปัญญาเป็นผู้รู้มีเซนส์มีญาณหยั่งรู้ที่ดี ในนี้มีคนรักน้องหมาน้องแมวด้วยหรือเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าคำพูดของเขาอะนะคะ ที่บอกกับคุณพูดกับคุณน่ะมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ และเขาเองอะไม่ได้เคยท้อแท้หรือท้อถอยนะที่จะทำความรู้จักกับคุณ ไม่ว่าคุณจะสนิทสนมมากน้อยกับเขายังไงก็ตามนะคะ ตัวเขาเองนะคะ จริงๆก็อยากสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ ให้มันแบบเป็นคู่แท้ เป็นคู่ที่ยั่งยืนของกันและกัน แต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าตัวเขาอะไม่อยากรีบ เพราะที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยรีบ แล้วมันก็เป็นทุกข์ แล้วความสัมพันธ์นั้นก็ไม่สำเร็จ ดังนั้นแล้วเขาขอให้เราเนี่ยผ่านการทดสอบของกันและกันของช่วงเวลานะคะ ของคำว่ารักแท้นะคะ หรือถ้าหากว่าตัวเขาเองยังติดขัดพันธภาระผูกพันหรือตัวคุณเองมีหรือใครแต่ละคนมีปัญหาที่จะต้องแก้ ที่จะต้อง ฟันฝ่าไปให้ได้เขาก็อยากให้มันจบ ไปแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนะคะคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันอังคารเนาะแล้วก็ราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกได้ตัวเขาเองอ่ะอยากจะบอกคุณว่าถ้าหากว่าตอนนี้นะคะสำหรับบางคนบางเคสนะ ที่มีในเรื่องของปัญหาเก่าคนเก่าคือดวงอะจบแล้วแหละดวงโสดดวงม่ายแต่ว่าในเรื่องของความเป็นมนุษย์ ธุรกิจ หรือข้อตกลงอะไรบางอย่างเนี่ยมันยังไม่จบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจบให้ เขาจะพยายามจบให้ได้เขารู้ว่ามันไม่ง่ายค่ะแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียเวลาและที่สำคัญไม่อยากเสียคุณไป เพราะตัวเขาเองต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือและตัวคุณเองก็พร้อมที่จะเปิดใจด้วยเพราะไม่งั้นถ้าเขายังเป็นแบบคาราคาซังอยู่ ตัวเขาเองเขาไม่โอเคกับตัวเองนะคะ คือ ถ้าเรียกว่าปาฏิหาริย์ไหม มันก็ไม่เชิงว่าปาฏิหาริย์แต่มันอาจจะเป็นปาฏิหาริย์สำหรับเขาก็ได้จากเดิมที่เขาเหมือนใช้ชีวิตที่แบบอึดอัดเนาะแต่พอมาเจอคุณมารู้จักคุณเนี่ยมันทำให้เขามีความกระตือรือร้นมีความ alert อยากที่จะมีชีวิตใหม่ อยากที่จะหลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆนะคะเดิมอาจจะแบบสังกะตายแบบ ไม่ธุรกิจยังไม่จบยังไม่แบ่งหุ้นส่วนยังไม่คืนเงินกันก็ช่างมันแต่พอมีคนปุ๊บเขาอยากเคลียร์ให้จบเพื่อเริ่มต้นกับคุณได้อย่างคลีนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าแล้วคุณควรจะอย่างไรในปีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณเองมีความกังวลค่ะคุณไม่สบายใจอยู่แล้วเพราะคุณเองก็ระแวง เพราะที่ผ่านมาคุณก็เจอคนไม่จริงใจแต่ละคนเข้ามาบางทีอายุน้อยกว่า ก็เข้ามาลองเชิงลองใจเนาะมาแบบว่าไปไปกลับกลับอ่ะเหมือนจะรักสุดท้ายก็ไปคุยกับคนอื่นนะคะหรืออะไรก็ตามมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ไม่แน่ใจยิ่งทางไกลหรือไม่ค่อยเจอ หรือเป็นรักที่มีระยะทางต่างประเทศต่างชาติเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดมันเป็นไปได้ด้วยเหรอมันยากที่จะเป็นไปไหมแต่ท้ายที่สุดอะค่ะนะคะถ้าอยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ต้อง แพนิค ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องนอนไม่หลับไม่ต้องสับสนโอลหม่านอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องคิดไปไกลว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง ขอให้คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะมั่นคงและเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวราชินี เหรียญกับราชาเหรียญเห็นไหมคะคุณทั้งคู่เป็นคู่ที่มั่นคงและเหมาะสมกันเขาก็จริงจังกับคุณนะเพียงแต่ว่าคู่ของคุณมันมีในเรื่องของบททดสอบทางใจทางระยะทาง ทางสื่อโซเชียลการสื่อสารนะคะท้ายที่สุดคุณทั้งคู่เป็นคู่กันและคุณทั้งคู่เมื่อใดก็ตามที่มั่นคงต่อกันใช้ชีวิตร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันหรือส่งเสริมกันในทุกรูปแบบเนี่ยจะบังเกิดความมั่นคงความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เป็นคนที่รู้หน้าที่ทั้งคู่ ไม่งอแงค่ะ เพียงแต่ว่าขอแค่ว่ามั่นใจว่ามั่นคงต่อกันคุณทั้งคู่จะไปได้ไกลและสำเร็จนะคะเดี๋ยวเขาดูผลลัพธ์ภาพรวมหน่อยนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองทั้งคู่ เมื่อใดก็ตามที่คุณเปิดใจ ให้อิสระกันมีหน้าที่ทำงานทำงานว่างก็มาคุยกันนัดพบนัดเจอนะคะ คุณทั้งคู่จะมีความรู้สึกว่า ชีวิตมันก้าวหน้า มันมีความสำเร็จ ความรักก็พัฒนา การงานก็ไม่เสียสมาธินะคะ ไม่เสียจริตด้วย และที่สำคัญคุณทั้งคู่จะเป็นคู่รักที่ใครๆก็รู้สึก ชื่นชมยินดีบวกกับเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือศรัทธาทั้งคู่เนี่ย อวยพรให้ประสบความสำเร็จให้รักกันยั่งยืนนะคะ และคุณทั้งคู่จะเป็นอะไรที่ สื่อจิตถึงกันได้นะคิดเหมือนกัน เชื่อคล้ายๆกัน ชวนกันไปทำบุญชวนกันไปลงทุนหรือทำอะไรก็ตาม ก็จะมีความนิยมชมชอบหรือมีสติปัญญา มีความเป็นผู้นำ ที่ใกล้เคียงกัน คุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ คุณทั้งคู่จะรักกันอย่างพอดี อย่างมีความสุข มันจะไม่ร้อนรุ่ม มันจะไม่ทุกข์ มันจะไม่ระแวงเหมือนอดีตที่ผ่านมา ทีนี้มันอยู่ที่แต่ละคู่แต่ละคนว่าจะเปิดใจกันช้าเร็วอย่างไรนะคะ แต่ตัวคุณเองต้องระวังในเรื่องของความอึดอัดของความกังวลนะคะ คนเรามันก็มีความกังวลเป็นธรรมดา แต่อย่าเกินจริง นึกออกไหมคะ เราอยู่กับปัจจุบันอะไรเกิดเราก็เรียนรู้ไปนะคะ อย่าไปคิดว่าพร้อมไม่พร้อม อย่าไปคิดว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง อนาคตน่ะทุกคนก็อยากมีอนาคตที่ดี แต่ปัจจุบันต้องทำให้ดีก่อนนะคะเดี๋ยวเราดูไพ่ องค์พ่อพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกอะไรคุณ ท่านบอกว่าชีวิตของคุณมันมีการขับเคลื่อนมีการเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นไปได้อีก step หนึ่งตรงที่ว่าถ้าคุณคบหาดูใจกันแล้ว อาจจะมีการย้ายมาอยู่ด้วยกัน ย้ายมาทำงานใกล้กัน หรือคุณย้ายไปเขาย้ายตาม หรือเขาย้ายมา หรือคุณย้ายไป มันก็ได้หมด แล้วแต่แต่ละคู่แต่ละเคสนะคะ โอเคล่ะ การเปลี่ยนแปลงมันมีแรงขับเคลื่อนและมีแรงกระเพื่อม มันทำให้หวาดเสียว ตื่นเต้น กังวล แต่ท้ายที่สุดเมื่อมันเข้าที่เข้าทางมันจะราบรื่นนะคะ เรา control ได้ เราจะเป็นคน จัดการจัดสรรให้มันเป็นไป เพราะเราเจอคู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มีความศรัทธา มีความเชื่อมั่น มีความไว้วางใจ ในความเป็นจริง ในสิ่งที่เป็นนะคะ สิ่งใดที่ใช่ สิ่งใดที่ดี มันก็ย่อมดีค่ะ เพียงแต่ว่าเราประคับประคองและดูแลไปให้เหมาะสม นะคะ เนี่ยค่ะ ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ จุดเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่มากกว่าเดิมกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย โอเคแหละคุณอาจจะโสดไม่มีความสุข พึ่งพาตัวเองได้อยู่กับลูกน้อง อยู่บริวาร อยู่กับน้องหมา น้องแมว กับธุรกิจการงาน อยู่กับบุญก็ได้อะ ก็เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ทีนี้ชีวิตของคุณมันไม่ได้มีแค่ เท่านั้นน่ะ มันมีมิตินี้ก็คือเนื้อคู่ คนที่เขารักมาเติมเต็มหรือมาดูแลให้กับคุณนะคะ มาดูแลคุณนี่ค่ะ จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่เป็นระยะระยะไปมาหาสู่มาดูแลกันนะคะ มาดินเนอร์ทานข้าว นัดเจอนัดพบนะคะ ไม่ว่าจะเจอบ่อยหรือไม่บ่อย จะคุยบ่อยหรือไม่บ่อยก็ตาม แต่ในทุกๆครั้งคุณทั้งคู่จะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของกันและกัน นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ก็ยินดีด้วยนะชาวธาตุดิน ความกังวลน่ะมนุษย์มีทุกคนล่ะนะคะ เพียงแต่ว่า แต่ความกังวลมันก็เป็นอุปสรรคเนาะในการปิดกั้นที่เราจะพบเจอสิ่งดีคนดีหรือความสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้นความกังวลวางไว้ก่อน อยู่กับปัจจุบันนะคะ โอเคนะคะ หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลาย ๆ ท่านนะคะ บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ทุกมูลค่าของท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปได้ดูได้ชมนะคะ หรือท่านใดจะใจดีกับอาจารย์เนาะมีเมตตาก็บริจาคปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างอาจารย์ก็จะยินดีและขอบคุณมาก ๆ นะคะ ก็ขออวยพรในท้ายที่สุดของท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้นว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเรียนชอบอันใด ก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอทุกท่านมีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังโชคดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ